คุณคนนี้เขาถามมาในไลฟ์ตอนที่แล้วเลยนะครับ สวัสดีครับพี่เอ็ม สอบถามเรื่องเพลงได้ไหมครับ ช่วงนี้อัลบั้มเก่าๆ ช่วงนี้อัลบั้มเก่าๆ ค่ายเพลงเนี่ยนำมาโปรโมทใหม่ แล้วมีวงเล็บหลังชื่ออัลบั้มว่า ยี่สิบ สามสิบ Anniversary Edition คือคือคือโปรโมทว่าครบรอบ ยี่สิบ ครบรอบ สามสิบ ปี อยากทราบว่ามันต่างจากอัลบั้มที่วางขายก่อนหน้านั้นไหมครับ ถามแบบนี้ต้อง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 บอกมาเลยใช่ไหมต้องอ้างอิงมาเลยว่าคุณกำลังพูดถึงอัลบั้มไหน เพราะว่าเราไม่สามารถเหมารวมทั้งหมดได้ใช่ไหมเพราะว่า คือแต่ละอันเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปพูดง่ายว่าเป็นการทำอัลบั้มออกมาขายใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็มีหลากหลายที่มาแล้วแต่อัลบั้มคงไม่ได้มาจากคงไม่ได้มีที่มาที่ไปแบบเดียวกันหมดถูกไหม ผมว่า คุณอาจจะต้องระบุมาเลยว่าเป็นอัลบั้มอะไรนะครับแล้วก็ผมอาจจะไปหาข้อมูลมาให้ผมหรือว่าผมอาจจะมีอยู่แล้วเนี่ย หลายๆอัลบั้มเวลาเขาออกเวอร์ชันที่เป็น anniversary อ่ะคือครบรอบของอัลบั้มนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะมีรายละเอียดมาให้ด้วยว่ามันอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่บางครั้งเขาก็ไม่ได้บอกบางครั้งก็บอกมาคร่าวๆบางบางอันก็บอกละเอียดยิบเลยเพราะฉะนั้นผมก็บอกไปว่ามันไม่สามารถเหมารวมได้ว่าถ้าเป็น anniversary มันจะต้องทำอะไรมาแบบเดียวกันหมด มันแล้วแต่ว่าอัลบั้มนั้นๆมันไปทำอะไรมานะครับ เอ่อหลังจากผมเห็นอันเนี้ยผมก็ไป ลองคุยๆดู เออผมมันก็มีอัลบั้มลักษณะนี้ออกมาอยู่ประมาณหนึ่งนะอย่างล่าสุดผมไปเจอ ใครรู้จักอัลบั้มนี้มั่ง Dire Straits ของวง Dire Straits นะครับอัลบั้ม Brother in Arms ล่าสุดเนี่ยนี่เพิ่งออกเลยเพิ่งออกเดือนมิถุนายนเนี่ยนี่นี่เลยนะครับ เขาเนี่ยหน้าปกก็เขียนว่า สี่สิบ Anniversary Edition เบื้องต้นตอบให้ว่า ต้องดูเป็นชุดๆไปนะครับไม่สามารถ มันไม่มี standard ว่าถ้าครบรอบยี่สิบปีคุณจะต้องทำงี้ครบรอบสามสิบปีคุณจะต้องทำงี้มันอยู่ที่ว่าทางค่ายนั้นๆเขาจะทำอะไรมานะครับอย่างเงี้ย Dire Straits Brothers in Arms เนี่ยอันนี้เป็น forty Anniversary Edition คือครบรอบสี่สิบปีของอัลบั้มนี้นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าอัลบั้มนี้มันต่างยังไงก็ <laughs> ก็ต้องไปดูรายละเอียดที่ที่มันมาในแผ่นอะหรือตอนที่เขาโปรโมทนะครับอย่างอัลบั้มเนี้ยหลายๆคนเห็นปกนี้อาจจะไม่คุ้นใช่ไหมปกเดิมเขาเป็นอย่างนี้ปกเดิมเขาหน้าตาอย่างนี้คุ้นยัง เนี่ยปกเดิมมันหน้าตาอย่างนี้ Brother in Arms อัลบั้มดังเลยขนาดผมไม่ค่อยฟังร็อกผมยังมีอัลบั้มนี้ต้องหลายแผ่นนะ ผมก็จำได้ว่านี่แผ่นนี้ ตอนน่าจะปีช่วงปีเก้าสิบปลายๆเนี่ยพี่ธานีเคยเขียนลงใน CD Guide สมัยยังอยู่ Audiophile กันหมดเนี่ยนะครับ อันเนี้ยเป็นเวอร์ชัน remaster น่าจะปีเก้าสิบปลายๆนั้นผมจำปีไม่ได้ละก่อน สองพันนะครับ เนี่ย Dire Straits Remaster เวอร์ชันเนี้ย Polygram ก็ตอนนี้ไปขายราคานี้แหละนะครับขายแบบไม่แพงขายทั่วไปนี่แหละนะครับ เป็น remaster อันนี้ทำโดยพออ่าไม่ใช่สิไม่ใช่พอชื่ออะไรวะบ๊อบลุกวิด เป็น เป็นอีกหนึ่งมือ remaster ชื่อดังนะ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะบ๊อบลุกบ๊อบลุกวิดเป็นคนทำนะ จะดูก่อน เนี่ยให้ดูรายละเอียด อันนี้เป็นเวอร์ชั่นเมื่อ เมื่อหลายปีก่อนนะ เมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยเนี่ย เขาจะมีแต่อันนี้คือการรีอะไรบ๊อบลูกวิดเป็นคนทำนะครับ remaster remaster by Bob Ludwig at Master Disc New York นะ นี่เขาบอกปีไหมว่าเขาทำปีไหนจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ เนี่ย Brothers in Arms แผ่นนี้เป็นแผ่นเก่าแต่ไม่ใช่แผ่นแรกๆนะ เป็นแผ่นที่เป็นเวอร์ชั่น remaster มาแล้ว แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาระบุไว้ด้วยเขาใช้เทคโนโลยีนี้ บกนี้ไม่มีอีก อยู่ที่ ด้านหลังนี้ เขา remaster นี่ใช้เทคโนโลยีจำไหม Super Super Bit Mapping อันนี้เป็นเทคโนโลยีของ Sony นะครับ Super Bit Mapping นี่ก็ไม่มีอะไร คือเขาทำ master ให้มันสูงกว่า สิบหก บิต สี่สิบสี่จุดหนึ่ง แล้วก็ใช้วิธี down convert ลงมา คือ ยุคหนึ่งมันมีความเชื่อกันว่าเวลาทำ master ให้ทำ master สูงๆไว้ก่อน บิตสูงๆอะ resolution สูงๆ อย่างเนี้ย Super Bit Mapping น่าจะเป็นระบบ ยี่สิบ บิตของ Sony แต่ อ่า sample rate เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว แล้วค่อย down ลงมาเป็น สิบหก บิต สี่สิบสี่จุดหนึ่ง Super Bit Mapping นี่เป็นเทคโนโลยี Sony นะครับ ก็คน remaster คือ Bob Ludwig ตอนนั้นพี่ธานีก็รีวิวไว้ดีนะ ตัวนี้แผ่นนี้ ก็เสียงดี เสียงดีกว่าแผ่นก่อนหน้านี้ผมไม่เคยมีแผ่นก่อนหน้านี้นะ ก็ก็ซื้อมาเก็บไว้หลายชุดมีอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะของ Dire Straits นะอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มยอดนิยมอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าถามว่าอ่ะเห็นไหมกาลเวลาผ่านมา ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าปลายๆเนี่ยอันนี้ล่าสุดปีสองพันยี่สิบห้าซึ่งเพิ่งออก เขาออกมาเป็น ครบรอบสี่สิบปีของอัลบั้มนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยถามว่าไปทำอะไรมาบ้าง ก็ต้องดูข้อมูลที่เขาให้มาก่อนอื่นเลยเห็นไหม คราวนี้มาสามแผ่น <laughs> คราวนี้มาสามแผ่น คือไม่ได้มาแผ่นเดียว นะ เราก็รู้สึก คราวนี้มา คือ อันนี้เป็นอัลบั้มครบรอบสี่สิบปีอ๋ออันนี้อันนี้พิเศษอย่างหนึ่ง ไอชุดเนี้ย สองพัน กว่าบาทนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่สี่ร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม อันนี้ที่แพงส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า เวอร์ชันเนี้ยเป็นแผ่น S เดี๋ยวนะ เอช เอช เอ็ม CD High Super High Material CD เป็นแผ่น CD จำได้ไหมแผ่น CD ที่ใช้วัสดุพิเศษ เป็นแผ่น Made in Japan นะครับ อ่าเป็นแผ่น Made in Japan เป็นแผ่น Super Bit Mapping เอ้ยไม่พูดผิด เอช เอช เอ็ม เออนี่นี่ มาเป็นซองอย่างกับแผ่นเสียงนะเนี่ย มันเป็นแผ่น Super ไม่ใช่ Super Bit มันเป็นแผ่น เอช เอช เอ็ม CD เห็นไหม จำได้ไหมตอนที่เราคุยเรื่อง CD ทำไมมันถึงยังยังอยู่ในยุคสตรีมมิ่งได้เนี่ยคือตัวเนี้ยตัวตัวแผ่น CD อ่ะมันใช้วัสดุพิเศษ นะแล้วก็ผลิตในญี่ปุ่นอ่าเป็น CD ที่ใช้วัสดุดีกว่าแผ่น CD ทั่วๆไปแล้วคราวเนี้ย เพิ่มแผ่นมาอีกอีกอีกสองแผ่นอีกสองแผ่นไม่มีอะไรหรอกก็เป็นเป็นการทัวร์คอนเสิร์ตของวงนี้นั่นแหละนะไอแผ่นที่เป็นเพลงในอัลบั้มในสตูดิโอก็อยู่ที่แผ่นหนึ่งนี่แหละนะครับ พูดง่ายๆเป็นแผ่น fan meet <laughs> เป็นแผ่นที่เอาใจแฟนๆของวง Dire Straits โดยเฉพาะอัลบั้มนี้เนี่ย เนี่ยมีสามแผ่นนะครับ เนี่ยผมถึงบอกว่าแต่ละกรณีมันต้องแล้วแต่เคสไปเราไม่สามารถเหมารวมได้ว่าพอมันเป็นยี่สิบ year anniversary สามสิบ year หรือสี่สิบ year เขาจะทำอะไรมันก็อยู่ที่อัลบั้มนั้นๆอ่ะ <laughs> อันนี้ผมว่าไม่น่าจะเข้าใจยากนะ เนี่ยอีกสองอัลบั้มอีกอีกสองแผ่นก็เป็นพวกเนี่ยคอนเสิร์ต คอนเสิร์ต San Antonio Live in แปดสิบห้าก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าอะไร ต้องไปดูในรายละเอียดเนี่ยอันนี้เป็นคอนเสิร์ตพอคอนเสิร์ตปุ๊บมันจะมีเพลงจากอัลบั้มอื่นมาด้วยนอกจากอัลบั้มนี้เนี่ยอย่างมีเนี่ย Sultan Sultan of Swing อ่ะอันนี้ก็เป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งของวงนี้ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในอัลบั้ม Brothers in Arms แต่เขาในในฐานะ ครบรอบสี่สิบปีนะของอัลบั้มนี้เขาก็เลยจับมารวมหมดอะไรเงี้ยเนี่ยสองแผ่นที่สองกับสามเนี่ยมันเป็น ทัวร์คอนเสิร์ตแล้วเป็น record มาอะไรเงี้ยนะครับ ส่วน ผมเห็นคร่าวๆเหมือนเขาเขาจะมีพูดถึงการ remaster ด้วยนะ อย่างอ่ะก่อนอื่นเลยอันเนี้ยสิ่งที่ต่างไปจากแผ่นเดิมคือตัวแผ่น CD มันพิเศษมันเป็น เอช เอช เอ็ม CD เป็น Super High Material CD แล้วก็เพิ่มเพิ่มที่เป็นคอนเสิร์ตมาอีกสองอะไรเงี้ย แล้วอาจจะ booklet ข้างในผมจำเนี่ยผมไอแผ่นเดิม booklet ข้างในมันไม่ได้มีรายละเอียดเยอะขนาดนี้เนี่ย เนี่ย มันไม่มีพวกภาพเบื้องลงเบื้องหลังอะไรเงี้ยนะเออเนี่ยแค่นี้ในขณะที่ไอแผ่นใหม่มันให้มาเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ที่เปิดไปคร่าวๆใช่ไหม ก็มีเนื้อเพลง เนี่ยมีภาพเนี่ยมีพวก photo รูปของวงเนี่ยตอนที่ไปทัวร์มั้งนะครับ มีประวงประวัติเผื่อจะอยากอ่านนะอะไรเงี้ย อืมแล้วก็เท่าที่ผมฟัง ผมฟังผมว่าเสียงดีกว่าไอไอแผ่นเนี้ยไอแผ่นเนี้ยว่าไอแผ่น CD ตอน remaster โดยบ๊อบลูกวิดว่าเสียงดีแล้วนะไอแผ่นใหม่ดีกว่าอีก อืม เสียงมันเต็มกว่ามันอาจจะเป็นด้วยว่าอุปกรณ์สมัยใหม่กว่านะเพราะผ่านมายี่สิบกว่าปีแล้วนะครับอุปกรณ์ในสตูดิโอมันก็พัฒนาไปอีกนะ ส่วน รายละเอียดเรื่อง remaster เหมือนเขาไม่ได้โบไว้ให้เขาเขาไม่ได้แบบไม่ได้เน้นขึ้นมาตรงส่วนนั้นนะ นะ หรืออาจจะมีอยู่ในนี้แหละผมยังไม่ได้ไปอ่านเลย มันมีการพูดถึงการ remaster ครั้งนี้ไหมแต่เสียงเสียงดีขึ้นเสียงดีขึ้น ต้องไปอ่านเพิ่มเติมในเว็บเขานะครับ เว็บที่โปรโมทอันนี้แผ่นใหม่นะ ก็เป็นแผ่นที่ออกใหม่ใช้คำนี้ แผ่นปี สองพันยี่สิบห้า เลยใครที่ชอบวงนี้ก็ไปไปตามสอยกันได้นะ ผมซื้อมาจากงาน บี เอ วี นี่แหละ สองพัน กว่าบาทมั้งกล่องนี้ไอ้บล็อกนี้เป็นบล็อกเล็กๆเนี่ยสามแผ่น อันเนี้ยถ้าเป็นเวอร์ชั่นแผ่นเสียงอะ เนี่ยไอ้เวอร์ชั่น สี่สิบ year anniversary นี่นะ ถ้าเป็นแผ่นเสียงห้าแผ่นเลยนะ ถ้าเป็น CD ก็เป็น เอช เอช เอ็ม CD นะครับ นี่คือหนึ่งกรณี ดูอีกกรณีหนึ่งก็เพิ่งเปิดตัวไม่นานนะเพิ่งออกน่าจะเดือนพฤษภาคมเนี่ยอัลบั้มนี้คืออัลบั้มยอดนิยมอีกอันหนึ่งคือ Secret Garden นะครับ Song from a Secret Garden อันนี้เป็นปกเก่า แต่อันเนี้ยเป็นแผ่นไม่ใช่ปั๊มแรกๆเหมือนกันนะแผ่นแผ่นอันเนี้ย แผ่นเดิมเนี่ยมันมีทั้งปั๊มยุโรปปั๊มอเมริกานี่เป็นปั๊มยุโรปนะ อ่า อันเนี้ยลำดับเพลงจะต่างกันนิดหน่อย เอาอยู่ไหนแล้ววะ <laughs> อยู่กันในเครื่องข้างล่างช่างมันเถอะโอ้เก็บไว้ในเครื่องลืมเอาออก เนี่ย อันนี้อันนี้เป็นครบรอบเห็นไหมเมื่อกี้ครบรอบสี่สิบอันนี้ครบรอบสามสิบ <laughs> ช่วงนี้นิยม นี่ครบรอบสามสิบ อันนี้ไม่ได้เพิ่มแผ่น มีแผ่นเดียวเหมือนเดิมแต่เพิ่มเพิ่มเพิ่มเนี่ย sleeve ปกนอกเข้ามา ปกปกเดิมก็ยังคล้ายๆกันอยู่นะ อันนี้ก็ปั๊ม อี ยู เหมือนกันปั๊มยุโรปเหมือนกันนะ แต่ตัวแผ่นเนี่ยไม่เหมือนกันหนึ่งอันนี้อันนี้อันนี้ระบุชัดเจนว่า remaster เห็นไหม remaster แต่มันก็บางบางอันก็ไม่ได้ระบุละเอียดหรอกเพราะมันไม่ใช่พวกแผ่น audiophile แต่อันนึงที่ต่างแน่ๆคือ อันเดิมเนี่ยมีสิบสามเพลงเนี่ย ไอเวอร์ชันเนี้ยเพิ่มเพลงมา มีสิบสี่เพลงมีเนี่ย Noc Nocturne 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 ตัว Norwegian version อาจจะเป็นภาษานอร์เวย์หรือเปล่าเพิ่ม track ที่สิบสี่มานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวลองดูว่าในปกมันพูดถึงการ remaster อะไรหรือเปล่านะ นี่พูดถึงไหมให้ดูตัวเล็กมองไม่ค่อยเห็น มีไหมมีไหม มีแต่ Recording Engineer เห็นไหม หน้าปกบอกว่า Remaster นะครับ แต่ใน booklet ก็ไม่ได้พูดถึงอะไรมากมาย อืม ก็แทบจะไม่ได้บอกว่า re ตรงไหน re อะไร re ดี re โดยใคร re โดยยังไงผมก็ไม่ได้บอกนะครับ ประมาณนี้ผมลองฟังแล้ว เอ่อเก่ากับใหม่เสียงต่างกันที่นิดหน่อยนะต่างกันนิดหน่อยก็ คนละคล้ายๆกันแต่แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนอื่นก่อนอื่นเป็นเรื่องน่ายินดีว่า คือบางทีคำว่า remaster ท่านผู้ชมเคยเจอไหม remaster มันเหมือนเป็นเร่งเลเวลอะเร่ง gain ขึ้นมาดังมากบางอัน บางอัน remaster หรือเปล่ามันทำอะไรมาเหมือนเป็นเร่งให้มันดังขึ้นอะแต่สองอัลบั้มเนี้ยเรื่อง gain level อะไม่ค่อยต่างกันมากแต่ต่างกันที่โทนเสียงน้ำเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆต่างกันที่โทนเสียงต่างกันที่น้ำเสียงนะครับ แผ่นเก่ามันจะฟังละมุนละมุนกว่าหน่อย คือจะฟังแบบ มันก็ไม่ต่างกันเยอะนะ ละมุนละมุนกว่านิดนึง ส่วนอันใหม่มันจะจะเด็ดขาดฟังดูคมชัดกว่านิดนึงอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ system แล้วกัน ผมฟังแล้วก็เลือกไม่ค่อยถูก คล้ายกันมาก แต่เป็นเรื่องน่ายินดีว่าอันนี้เป็น remaster ที่ไม่ได้มี ไม่ได้ไป boost เสียงขึ้นมา ไม่ได้ไป boost ความดังขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะ แต่แต่แต่อันเนี้ย ไอ้สองเวอร์ชันเนี้ย อันนี้อันนี้เสียงดีกว่าชัดเจนเลยนะครับ ทุ้มเทิมแล้วมี dynamic ดีกว่า แล้วก็ไม่ได้ดังขึ้น ผมไม่ชอบเลยเวลา remaster แล้วเสียงดังขึ้นอะนะ มันมันดูไม่มีคลาสนะ ดังขึ้นอย่างเดียว ดันดัน gain อย่างเดียวนะ อันอันนี้อันเนี้ยสองอันนี้อันนี้เสียงดีกว่า แต่มันก็เราก็จะได้แผ่นที่บางทีไม่รู้มีคนอยากได้หรือเปล่า เวอร์ชันที่เป็นทัวร์คอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อันเนี้ยเลือกอันไหนก็ได้ ดีทั้งคู่ พอๆกันไอ้เวอร์ชันสามสิบ ปีมีแผ่นเสียงนะ ผมซื้อมาละนะครับประมาณนี้ เห็นไหมผมถึงบอกว่าการการจะทำเป็น Anniversary Edition มันไม่ได้หมายความว่าอะไรก็ได้ มันแล้วแต่อัลบั้มอ่าอีกอันนึงเมื่อคุยไปคุยมาไปเจอ นี่อัลบั้มนี้ก็นี่ก็ครบรอบเหมือนกัน แต่ Fairy Tale ลัตกาโทเนฟสตีฟโดบกอสนะครับ สังกัดโอดินของนอร์เวย์ อันนี้คือแผ่นโห นี่แผ่นผมซื้อตั้งแต่ปี แปดสิบ ต้นต้นๆเลยมันเก่ามากแผ่นนี้นะครับ แผ่นปั๊มในนอร์เวย์ เป็นแผ่น แผ่นรหัส ดี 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 นะ ดีหมดเลยนะมีใครรู้บ้างว่า ดี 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 นี่คืออะไร Original Master Digital Master ร้านสุดท้ายนี่ต้องเพราะเป็น Compact Disc ต้องดีอยู่แล้ว เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันต้องเป็นนั่นต้องต้องเป็น ถ้าเป็น CD อะครับ ยุคหนึ่งอะ CD เขาจะบอกรหัสงี้ เพื่อจะบอกว่า Master เป็น Analog หรือเป็น Digital แล้วก็การทำ Digital Master ไอการทำ Master ที่จะมาปั๊มแผ่นอันเนี้ยทำ Master เป็น Analog หรือ Digital แล้วสุดท้ายตัวตัวสุดท้ายต้องเป็นดิจิตอลแล้วเพราะมันสุดท้ายมันมันเป็น CD อ่าบางบางอันคุณจะเห็นเป็น เอ ดี ดี บางอันก็เป็น เอ เอ ดี แล้วแต่อัลบั้มนะอ่าแต่ถ้าตัวแรกเห็นเป็นตัว D เงี้ยแสดงว่า master เดิมเป็นอะไรครับ เป็นดิจิตอลนะเราผมว่าคนเล่นเครื่องเสียงก็อยู่กับอัลบั้มนี้มานาน แต่อัลบั้มนี้เพิ่งเปิดตัวเมื่อสองสามสี่ปีที่แล้วนะ เป็นอัลบั้มครบรอบเช่นกันทำ sleeve มาใหม่ทำปกมาใหม่นะ แล้วก็แต่อันเนี้ยเป็นเป็นอัปเดตเป็นเวอร์ชั่น เอ็ม คิว เอ เอส เอ ซี ดี อันนี้เป็นเวอร์ชันเนี่ยเป็นอันนี้ CD ธรรมดา อันนี้เป็นเวอร์ชัน เอ็ม คิว เอ เอส เอ ซี ดี นะครับอ่าของยังของสังกัดโอดินอยู่นะ แต่อันนี้เป็น เอ็ม คิว เอ เอส เอ ซี ดี ละ เอ็ม คิว เอ เอส เอ ซี ดี ไม่มีอะไร ก็เป็น Hybrid เอส เอ ซี ดี ที่มีชั้น CD Layer เป็น เอ็ม คิว เอ CD นะครับ อันนี้เคยมาพูดไปทีนึงละเนี่ยอันนี้เขาจะพูดหมดเลย ว่าเนี่ยมีการใช้ Original Master นะครับ มา Remaster แล้วก็รีด้วยวิธีกรรมวิธีอะไรก็มีบอกรายละเอียดคร่าวๆอย่างนี้นะ เห็นไหม อันนี้เป็นเวอร์ชั่นทำเป็น เอ็ม คิว เอ แล้วก็ทำเป็น เอส เอ CD ด้วย แต่อันนี้มีการบอกไว้เห็นไหม Remaster from the long lost original master tape เป็น master tape จริงนะ แต่เป็นเทปดิจิตอลท่านผู้ชม อัลบั้มเนี้ย master tape เป็นเห็นไหมเห็นไหม master tape เป็น สิบหก บิต ห้าสิบจุดสามห้า กิโลเฮิรตซ์อุปกรณ์โปรยุคนู้นนะครับ อุปกรณ์โปรยุคนั้นเขาเป็นแบบนี้นะ นะ remaster นู่นนี่นั่น เนี่ย อะไรอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ อย่างเนี้ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้พออันเนี้ยไม่ใช่แค่เป็น CD เวอร์ชันใหม่แต่เป็น format ใหม่ไปเลย ทั้ง เอส เอ ทั้ง เอ็ม คิว เอ CD อยู่ในแผ่นเดียวกันเลย อะไรเงี้ย อ่ะเห็นไหม การ anniversary แต่ละครั้งนี่ไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งจะบอกมีใครรู้ไหมว่า ใครที่ใครที่ถือแผ่นเนี้ยแผ่น CD Fairy Tale มีใครรู้ไหมครับว่าแผ่นเนี้ยมันกลับซ้ายกลับขวา เออ มันกลับซ้ายกลับขวาอยู่ คือตอนสตูดิโอคงคงทำซ้ายขวามาผิดนะครับ คือสลับ channel อะนะครับ ใครมีอยู่ลองไปเช็คดู ผมเช็คกับแผ่นเสียง อันเนี้ย เสียงเปียโนซ้ายขวามันกลับกันอยู่นะครับ อันนี้ถูกละ อันนี้ อันนี้ทำอันนี้ อันเนี้ย channel เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยเวอร์ชัน เอส เอ CD อ่ะเหมือนเหมือนในแผ่นเสียงละ ผมว่าเป็นแฟนชุดนี้เลย ผมมี ผมมีทั้งเวอร์ชันนี้ มีทั้งเวอร์ชันนี้ แล้วผมมีแผ่นเสียงสองเวอร์ชันเป็นแผ่นปั๊มใหม่หมดเลย เป็นแผ่นเนี้ยครบรอบไอ้เนี้ยทีหนึ่ง แล้วก็มีแผ่นที่เป็น ปั๊มโดยสังกัดอะไรสักอย่างนึงอีกอันหนึ่งอ่ะ เป็นแผ่นเสียง ไอ้เนี้ยกลับกันในแผ่นเสียง กลับซ้ายกลับขวากันอยู่ เป็นไปได้นะ เออเวลามันในสตูดิโอบางทีเสียบผิด channel ใครใครมีอยู่ลองไปเช็คดูครับ อันนี้บอกเป็นเกร็ดไว้คร่าวๆ